สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงราย จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้มอบหมายให้ นายบำรุง สังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เปิดศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดพะเยา ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือ นำโดยนายสมชาย ชมภูน้อย ผู้อำนวยการฝ่ายภูมิภาค ภาคเหนือ และผอ.ททท. สิบเอ็ด จังหวัดภาคเหนือ ผู้แทนจากภาครัฐ ภาคเอกชน และสื่อมวลชน ร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยมีนายวิสูตร บัวชุม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเชียงราย และรักษาการหัวหน้าศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา และนางสาวธนัญญา เฉิดโฉม รองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงราย ร่วมให้การต้อนรับ สำหรับสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ หกร้อยเก้าสิบหกทับเจ็ด ถนนพหลโยธิน ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เป็นหน่วยงานด้านการท่องเที่ยว ภายใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทำหน้าที่ส่งเสริมด้านการประชาสัมพันธ์ และการตลาดท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว และส่งเสริมการกระจายรายได้ ด้านการท่องเที่ยวอย่างเป็นธรรม และยั่งยืนโดยศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วลิศรา ทินนา นิว หนึ่งร้อยแปด รายงาน
เป็นความร่วมมือร่วมกับทาง
เอาเชิญเลยครับ
ระดับจังหวัด
จังหวัดเชียงใหม่ครับเชิญเลยครับเชียงใหม่เชิญเลยครับ
และองค์การองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบจเทศบาลนครนะครับเทศบาลตำบลต่างๆแล้วก็ภาคเอกชนนะครับแล้วก็ชุมชนในการที่จะมีการจัดจัดกิจกรรมต่างๆให้มีกิจกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาตลอดทั้งปี
เอาแพร่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจังหวัดอะไรต่อครับ เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับว่าภารกิจของศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาททท.
อ่าเชียงใหม่แล้วก็น่านใช่ไหม น่านแล้วก็นครสวรรค์ ครับ เชียงใหม่น่านนครสวรรค์
ซึ่งตอนนี้
นครสวรรค์บอกว่าไม่รีบ
ก็เรียกว่า เรามีความ
วันนี้อยู่ทั้งวัน
ดีใจมากนะครับ
หนาว
แล้วก็ภูมิใจที่หลายภาคส่วนนะฮะให้เกียรติมาร่วมงานในการทำบุญในครั้งนี้
หนาวใช่ไหม
เรียนว่าด้วยท่านผู้ว่าการ
จังหวัดจังจังหวัดไหนที่บอกว่ารีบเนี่ยเราจะให้อยู่ท้ายสุดนะครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านฐาปณีเกียรติไพบูลย์
เพราะว่าเราไม่อยากให้กลับก่อน
วันนี้ท่านติดภารกิจสำคัญที่กรุงเทพ
เราอยากให้อยู่นานๆ
นะครับ วันนี้ก็เป็นการทำบุญนะฮะเป็นการทำบุญศูนย์ประสานงานแต่จะมีการเปิดเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
อย่าบอกว่ารีบนะครับถ้ารีบก็ให้อยู่นาน ต่อไปเชียงใหม่ครับ
ซึ่งก็จะมีท่านผู้ว่าการจังหวัด
เชียงใหม่แล้วเป็นจังหวัด
พะเยานะครับซึ่งได้นำเรียนท่านแล้ว
น่าน น่านแล้วก็นครสวรรค์
แล้วก็ท่านผู้ว่าการฐาปณีเกียรติไพบูลย์แล้วก็รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศนะครับ
นะครับ ต่อนครสวรรค์มีไหมครับมีอีกไหมครับมีใครให้ให้อีกครับ
จะได้เดินทาง มาพบปะกับทาง
มีใครจะถ่ายอีกไหมครับหลังจากนครสวรรค์
ผู้นำ นะฮะทางจังหวัดแล้วก็เอกชนนะครับในในวันนั้นก็จะเป็นการเรื่อง
มาสุโขทัยต่อนครสวรรค์
มา พูดคุยนะครับในการ
อ่า
แนวทางร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาร่วมกับ
ตอนนี้เป็นเชียงใหม่นะครับ ต่อจากเชียงใหม่เป็นจังหวัดน่าน
ภาพใหญ่ของทท.ส่วนกลาง
มาเชิญเลยครับคณะจากน่านเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ
เราก็จะมี พิธีเปิดนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อันนั้นก็จะเกิดขึ้นในวันที่
โอ้เชิญเลยครับทั้งหมด มาทั้งหมดเลยครับมาทั้งหมดเลยครับ
สี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดในการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยานะครับก็
จังหวัด จังหวัด ส่งตัวแทนมานะครับ
ต้องขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนระดับจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัด
ต่อจากน่านจะเป็นจังหวัดนครสวรรค์
นะครับทาง ผู้นำเอกชนนะฮะสื่อมวลชน
ต่อจากนครสวรรค์ก็จะเป็นสุโขทัย
นะแล้วก็พี่น้องชาว พะเยานะครับที่ จะสนับสนุนในการทำงานการท่องเที่ยวของทท.
วันนี้ต้องขอขอบคุณทางหัวหน้าส่วนราชการ
มาโดยตลอดนะครับแล้วก็
หัวหน้าหน่วยงานผู้นำท้องที่ท้องถิ่น
ต่อไปก็คงจะมีการทำงานร่วมกันอย่างเข้มข้นต่อไปเพื่อที่จะ
แล้วก็ภาคเอกชนด้วยนะครับที่มา
ผลักดันการท่องเที่ยวของ
ร่วมแสดงความยินดี
จังหวัดพะเยาให้เป็นเมืองน่าเที่ยวและเป็นจุดหมายปลายทาง
กับการทำบุญศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา
ของนักท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ